ハハハハ ครับวันนี้ก็ทาง i p o w e r ก็มีเครื่องเจเนอเรเตอร์ามานำเสนอนะครับก็คือเครื่อง s c 2 3ีสองพันนะครับขีด He เนะครับเป็นมาตรฐานของยูโรไฟนะครับสเปคของเยอรมน,นีอ่าส่งขายที่เยอรมน,นีเลยสเปคของเยอรมันเลยนะครับให้กำลังวัตต์สตาร์ทติ้งวัตต์อยู่ที่2,300วัตต์นะครับแล้วก็รันนิ่งวัตต์อยู่ที่อพันแปดนะครับให้เป็น กระแสเป็นซิงเกิลเฟสนะครับ220โวลต์นะครับอ่าคเลนต์อยู่ที่7 5แอมป์นะครับอ่าสามารถทำได้แล้วก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับก็ใช้น้ำมันแก๊สโซลีนเรามาดูตรงที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็เติมเบนซินนะครับ95หนะครับหรือว่า 991E20 สนะครับอ่าสังเกตตรงนี้นะครับตรงเนี้ย ก็จะมีคำว่าออฟกับออนนะครับมันเป็นสวิตช์เปิดเปิดปิดให้อากาศเข้าไปในถังนะครับต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะเออเวลาจะใช้งานเนาะเออเนี่ยครับก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ6ลิตรนะครับรันได้8ชั่วโมงแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับใช้เป็น 10W30 นะครับเพราะว่า,าน้ำมันแกส๊สโซลีนก็ ต้องใช้เกจสามเนาะเดี๋ยวจะชี้ที่เติมน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับอ่ะแกะง่ายเครื่องเบาอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับใช้เบอร์ 10W สานะครับอยู่ที่1.4ึ่งจุดสี่ลิตรนะครับหนึ่จุเนาะจำง่ายๆเนาะอ่าน้ำมันเครื่องนะครับควรเปลี่ยนที่ อ่าห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับแล้วก็ชั่วโมงถัดไปก็เปลี่ยนทุกๆ100ชั่วโมงนะครับหรือถ้าจําง่ายๆก็ทุกๆ3าถึงสเดือนครับก็ควรจะอ่าเปลี่ยนน้ามันเครื่องนะครับตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับเนี่ยสังเกตว่าอ่าเอาไขควงแฉกนะครับพอดออกแล้วก็ก็จะมีกรองอากาศนะครับเปลี่ยนน้ามันเครื่องก็ควรที่จะเป่าฝุ่นด้วยนะครับเป่าฝุ่นกรองเป่าฝุ่นฟิลเตอร์นะครับกรองอากาศนะครับเทียนอ่าตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กหัวเทียนนะครับถ้า เกิดจะเช็คหัวเทียนซ่อมหัวเทียนเครื่องอเกี่ยวกับการแมนทานันเครื่องเนาะก็ตรงนี้ก,ก็เป็นที่ปิดหัวเทียนนะครับไปเช็คไฟนะ <c oughs> เนาะแล้ก็จะมาดูวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับเบื้องต้น หลายครั้งนะครับที่ลูกค้าไม่ได้เปิดนะครับเนี่ยสังเกตว่าจะมีปุ่มออฟกับปุ่มออนนะครับหลายครั้งมากที่ลูกค้าไม่ได้กดแล้วเครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับลูกค้ากดมาตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้จะเป็นรูที่ให้อากาศเข้าไปในถังนะครับถ้าอากาศเข้าไปไม่ได้มันก็จะเกิดแวคคั่มนะครับเกิดอสุญญากาศอยู่ภายในถังทําให้น้ํามันไม่ไหลลงไปยังคาบูเลเตอร์นั่นเองนะครับเราต้องปลดมาปุ่มออนก่อนนะครับปลดแบบนี้นะครับเนี่ยจากออฟมาออนนะครับ จุดที่1นะครับแล้วก็สังเกตตัวนี้นะครับลูกศรชี้ไปอยู่ที่สต็อปอยู่ใช่ไหมครับ,เร,บ,รรบเราบิดมาสตาร์ทนะครับเราบิดมาสตาร์ทปุ๊บแล้วก็ปุ่มไอเดอร์น,นะครับเรากดเรากดมาออนโอเคจากนั้นเราก็ทําการดึงสายสตาร์ทนะครับพอเครื่องยนต์ติดปุ๊บหมุนซีเลคเตอร์ตัวนี้ให้มาปุ่มลันนะครับเนี่ย หมุนมาช่องกลางเมื่อเมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับเนี่ยอยู่เนี่ยนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ติดอ่ะแล้วก็หมุนมาปุ่มรันนะครับอ่ะเวลาจะปิดเครื่องก็หมุนมาสต็อปแบบนี้เครื่องยนต์ก็จะดับนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับอ่ะดับแรกเปิดแล้วเนาะเดียวกันอ่ะอ่าพอเครื่องยนต์ ติดแบบนี้แล้วหมุนมาลันนะครับอ่าสังเกตว่าเครื่องยนต์ก็จะไม่ค่อยมีเสียงเลยนะครับก็เสียงเบามาก,กถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับอ่ามาอ่าตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับตรงนี้ก็จะบอกอ่าเกจน้ามันนะครับตรงนี้เป็นเวลานะครับเปิดเป็นเฮิร์ตแล้วก็อ่าวัเทจนะครับตอนนี้เอาพุดออกที่ 2 3 4โวลต์นะครับนะครับอ่าขึ้นความถี่อยู่ที่5 0เฮิร์ตนะครับปกติอ่าพาวเวอร์ออกเป็นกิโลวัตต์นะครับตอนนี้เรายังไม่ต่อโหลดมันก็เลยไม่มีนะครับแต่ถ้าลูกค้าต่อโหลดอ่ะลูกค้าก็สามารถดูได้นะครับว่าอ่าโหลดเราขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็สามารถดูได้อ่แล้วก็ขอแนะนํานิดนึงนะครับถ้าลูกค้าที่จําเป็นที่จะต้องใช้งานโหลด เกิน70%ของตัวเครื่องนะครับก็คือเกิน1 8 0นั่นเองเพราะว่าเครื่องเรา running ที่1 8 0นะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการใช้เกินนะครับเครื่องเราสามารถรับโหลด maximum ได้อยู่ที่2,300นะครับ2,300วัตต์นะครับอ่าสงเกตว่าถ้าโหลดของเราอ่ะลูกค้าต้องการใช้สัก2,000วัตต์อะไรอย่างเงี้ย2,100วัตต์อย่างเงี้ยก็กด i d l e นะครับกด off กด off i d l e นะครับเครื่องยนต์ก็จะทํางานอย่างหนักเพื่อที่จะปัดไฟให้โหลดลูกค้าใช้งานได้นะครับเนีย่ยก็กด i d l e อ่าสังเกตไหมครับเครื่องยนต์ก็จะหมุนจาก3,500รอบเป็น5,000 5,600รอบนะครับเพื่อที่จะหมุนโหลดไปให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าใช้งานโหลดได้นะครับแบบนี้อ่าสำหรับวิธีปิดเครื่องนะครับก็ หเห็นลูกศรตัวนี้ไหมมันชี้ไปที่รันใช่ไหมเราทําการบิดลูกศรตัวเนี้มาอยู่ที่สต็อปนะครับก็จะเป็นการดับเครื่องปิดเครื่องนั่นเองเครื่องยนต์ก็จะค่อยๆดับ